อันนี้มี ภิกษุไป เจอพระสูตรนะ ภิกษุไป พบพระสูตรที่ พระเจ้าตำหนิ ตำหนิภิกษุที่ ไป ชื่นชม นะ สมณพราหมณ์เหล่าอื่น เคยอ่านพระสูตรที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของ อนุตตริยะหกประการกับนุตตริยะหกประการ นะ การได้เห็นการได้ฟัง นะ การได้ศรัทธาการได้ศึกษา นะการได้บำรุง การได้ ระลึกถึง ในสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดผู้ประพฤติผิดนะซึ่งพระองค์ก็บอกว่าเป็น เป็นกิจเลว เป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์นะไม่เป็นไปพร้อมเพื่อ ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานนะเพราะพระองค์ไม่ต้องการให้เราเข้าไปเสพคบกับ สิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ อันนี้ได้ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง นี้เป็นภิกษุในธรรมวินัยเป็นปัจฉาสมณะของพระพุทธเจ้า เดินตามพระเจ้าเนี่ยเข้าไปบิณฑบาตนะ แต่ไปเห็นนักบวช ลัทธิอื่น นะ แล้วก็ คิดในใจชื่นชมนะ พระเจ้ารู้ความคิดนะตำหนิ ว่า เธอเนี่ยยังนับว่าเป็น สมณะสักยะปุตติยะได้ไหม นะ ก็คือเธอยังนับว่าเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือเปล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้โยมต้องทราบว่าพระเจ้าให้เรียกว่าสมณะสักยะปุตติยะ บุตรของสมณะในสักยะตระกูล แต่ไปคิดสรรเสริญ นะ สมณะเหล่าอื่น นะเนื้อความเป็นอย่างนี้ ดูก่อนภัควะ สมัยหนึ่งเราอยู่ที่นิคม แห่งชาวถูลูชื่อ อุตรกาในถูลูชนบท ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้าเรานุ่งแล้วถือบาตรและจีวร มีโอรสเจ้าลิชวีชื่อสุนัขตะ นะเป็นปัจฉาสมณะ โอรสของเจ้าลิชวีชื่อสุนัขตะ นะ เป็นปัจฉาสมณะ นะเป็นพระผู้ที่เดินติดตามไปด้วย เข้าไปบิณฑบาตที่อุตรกานิคม นะสมัยนั้นมีอเจลกะคนหนึ่ง ชื่อโกรักขัตติยะ ประพฤติอย่างสุนัข เดินด้วยข้อศอกและเข่ากินอาหารที่กอง บนพื้นด้วยปาก ดูก่อนภัควะ โอรสเจ้าลิชวีชื่อสุนัขตะ ได้เห็นแล้วจึงคิดว่าเขาเป็นสมณะอรหันต์ที่ดีผู้หนึ่ง นะ ครั้งนั้นเราได้ทราบความคิดในใจของโอรส เจ้าลิชวีชื่อสุนัขตะด้วยใจแล้ว จึงกล่าวกับเขาว่าดูก่อนโมฆบุรุษ กล่าวกับภิกษุลูกศิษย์นะ ภิกษุที่เข้ามาบวชในธรรมวินัยนี่แหละที่เดินตามผู้เจ้าเนี่ยนะผู้เจ้าว่าเลยว่าเป็นโมฆบุรุษนะ พระองค์บอกดูก่อนโมฆบุรุษ แม้คนเช่นเธอก็ยังจักปฏิญาณตนว่าเป็นศากยบุตรอยู่หรือ นะอืม นี่แค่คิดนะ ยังถูกตำหนิขนาดนี้นะอ่า แล้วก็ดูเรื่องของอ่าที่ อ่า สาติเกวัตบุตร บอกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดผู้เจ้าก็ ตำหนิเป็นโมฆะบุรุษเหมือนกัน เพราะผู้เจ้าไม่เคยสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดนะสิ่งที่เวียนว่ายตายเกิดคือสัตว์ นะอ่า เพราะนั้น อันเนี้ย ก็เลย หมู่คณะสงฆ์เลยพิจารณากันว่า แล้วอย่างนี้ผู้ที่ไปทำเดรัจฉานวิชา นะโอ้โหไม่หนักเข้าไปเลยนี่ใช่ไหม อ่า ขนาดแค่ชมสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนะนี่ไปประพฤติวัดของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเลยนะ เพราะเดรัจฉานวิชาทั้งหลายเนี่ยก็คือเป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขา ที่พระเจ้าบอกว่า สมณพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้าง การบนขอลาภผลต่อเทวดาการบวงสรวงการแก้บนการสอนมนต์กันผีบ้านเรือนการทำกระเทยให้เป็นชายทำชายให้เป็นกระเทยการทำพิธีในที่ปลูกเรือนทำการบวงสรวงในที่ปลูกเรือน นะการพ่นน้ำมนต์การบูชาเพลิงเนี่ย ทำน้ำมนต์บูชาไฟทำพิธีในที่ปลูกเรือนนะการดูหมอดูฤกษ์ดูยามการสะเดาะเคราะห์การปลุกเสกนะ นี่ของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนะ นี่สุนัขตะแค่คิดนะชมว่าโอ้ สมณะผู้เนี้ยที่ทำตัวเป็นแบบสุนัขอ่ะเดินด้วยข้อศอกหัวเข่าแล้วก็กินอาหารตามพื้นที่เขากองกองไว้ นะ สุนัขตะที่เป็นปัจฉาสมณะเขามองว่าเนี่ยคือพระอรหันต์ นะแสดงว่าเป็นพระบวชใหม่ไง ถ้ายังไม่รู้เรื่องอะไรนะว่าโอ้พระอรหันต์รูปนี้ดีจังเนาะอ่าอย่างนี้ พระเจ้ารู้ความคิดนะ <laughs> ตำหนิเนี่ยหันมาบอกแล้วเธอยังจะนับว่าเป็นสมณะศากยปุตติยะได้ไหมเนี่ย นะอืม อีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยมีในอริยวินัยนะ ไปเรียนคัมภีร์เดรัจฉานวิชาเรียนคัมภีร์โลกายตนะ นะ พระเจ้าบอกว่าถ้าเธอเห็นความสำคัญในคำของตถาคต เธอยังจะไปศึกษาคำคนอื่นอยู่ไหม เธอยังพอจะนับว่าเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่เนี่ยโดนอีกเหมือนกันเห็นนะ จะไล่ออกจากภิกษุแล้วก็ปรับอาบัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้ไปไปศึกษาไปทำตรงนี้นะไปเรียนไปศึกษา นี่ทีนี้เราก็มองไปถึงผู้ที่ทำเดรัจฉานวิชา ดังนั้นผู้ที่ทำเดรัจฉานวิชานอกจากทั้งเรียนทั้งศึกษาทั้งนำเอามาปฏิบัติและนำเอามาเผยแผ่ โอ้ หนักไหมเนี่ย จะหนักกว่าแค่คิดนะหนักกว่าแค่พูดนะที่สาติพูด นะ อ่า หนักกว่าที่ไปศึกษา นี่เอาหนังสือเข้ามานั่งอ่านนั่งศึกษานี่ยังโดนเลยนะเนี่ยนะอ่าศึกษาเดรัจฉานวิชาเออเดรัจฉานวิชาก็ทำกันยังไงเนาะใช่ไหม อ่า ยังถูกปรับอาบัติทุกกฎเลย ใช่ไหมอ่าแล้วยังถูกผู้เจ้าว่าพอจะนับเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือเปล่า นะอ่า อ่าก็อันนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับภิกษุที่ทำเดรัจฉานวิชาทั้งหลายนะ ที่ประกอบซึ่งมิจฉาอาชีวะนะอ่าแล้วถูกใส่ชื่อซะสวยหรูเอาชื่อของผู้เจ้าไปปะด้วยนะ อ่าเป็นพุทธาอะไรต่ออะไรโออนุภาพของพุทธนะคำสอนของผู้เจ้า เนี่ยพุทธบริษัทสับสนนะเพราะถูกทำโดย ลูกศิษย์ผู้เจ้าเอง ซึ่งต้องเป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคตนะก็ไปปลุกเสกนะ อืม เอ๊ะมันมีหนังสืออะไรนะ มีหนังสือในห้องงานทำอ่ะหยิบสงสัยไม่ไม่ได้หยิบมานะ อ่ามันจะมีพิธีปลุกเสกต่างๆเนี่ยนะเป็นหนังสือเขาส่งมาให้ แล้วก็ <coughs> ก็จะมีเครื่องรางของขลังแบบต่างๆ ขายในราคานะ อ่า อาตมาเห็นเศษก้อนหินน่ะแล้วก็เขียนยันอะไรไปหน่อยนะ บอกเนี่ยก้อนละพันเก้า นะไปซื้อเศษก้อนหินกันนะ แล้วก็มี พระปั้นเป็นเป็นดินนะนะเอาดินมาปั้นเป็นรูปพระเล็กๆเนี่ยห้าหมื่นเก้า แค่เนี้ยนะอืมอ่า โยมดูซิว่านี่คือลักษณะที่พระเจ้ามองว่านี่คือมิจฉาอาชีวะกำลังหาเลี้ยงชีวิต ด้วยมิจฉาด้วยวิธีการที่ผิด อย่างนี้ อ่า เนี่ยลักษณะอย่างเนี้ยโยมอืม นั้นพระเจ้าเนี่ยมอง ลึกลงไปในจิตใจของ <coughs> ภิกษุออกแล้วว่า มันมีกิเลสในเรื่องนี้นะ แล้วก็บัญญัติห้ามไว้เป็น สัมปันนศีลาศีลสมบูรณ์ของพระ ห้ามพระเนี่ยไปทำ แล้วก็บอกว่ามีอะไรบ้างนะ อุตส่าห์บอกหมดเลยนะการดูหมอดูฤกษ์ดูยามการสะเดาะเคราะห์การปลุกเสกนะการทำน้ำมนต์การทำพิธีในที่ปลูกเรือนการบวงสรวงการบนขอลาภผลต่อเทวดา การแก้บนการสอนมนต์กันผี นะ มีแจกแจงไว้หมดเลย แต่ณวันนี้เราเอาเอ่อ นอกจากเอาความรู้เอาพิธีกรรมนะ ของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นขึ้นมาเป็น พิธีกรรมของ เอ่อพระพุทธเจ้า ซึ่งผู้เจ้าทั้งปฏิเสธทั้ง <laughs> บัญญัติเป็นศีลเป็นวินัยห้ามภิกษุทำ เนี่ยนะอ่า นั้นถ้าอยู่ในครั้งพุทธกาลก็คงจะถูกตำหนิว่าเป็นโมฆะบุรุษเหมือนกัน แล้วก็จะถูก บอกว่าเธอยังพอจะนับเป็น ภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่นะอ่า นั้นตอนนี้เรามีเรามีลักษณะที่ เอ่อเรามองว่า ว่าเป็นภิกษุด้วยเครื่องแบบแค่นั้นเองนะ เราไม่ได้มองถึงข้อประพฤติวัดปฏิบัตินะ กายวาจาจิตนะที่พระเจ้าบอกว่าต้องมีศีลสิกขานะมีจิตสิกขานะ อ่า เหมือนกับภิกษุทั้งหลายนะปัญญาสิกขาเนี่ย เนี่ยโยมดูก้อนดินเนี่ยนะ ก้อนเล็กๆห้าหมื่นเก้าใช่ไหม แล้วก็ ก้อนอะไรก้อนหินน่ะก้อนหินธรรมดาเนี่ยนะใสๆหน่อยนะ แล้วเอามาใส่ยันเนี่ยนะอ่า อันนี้เท่าไหร่ พันเก้า นะอ่า พันเก้าเข้าไปแล้ว แล้วไอ้นี่ห้าหมื่นเก้าแล้วเดี๋ยวนี้ก็เป็นแสนเป็นล้านก็มีนะอ่ามันหากินได้นะโยมเนี่ย ไอเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะอ่า มันถึงแบบว่าอ่าเฟื่องฟูไง นะ อ่ามันเป็นเรื่องทางโลกแต่ถามว่าหลุดพ้นได้ไหมมันไม่ได้แล้วได้ผลจริงไหมไม่ได้เพราะพระเจ้ามองว่าเป็นเดรัจฉานวิชา ถ้ามันนี้มันได้จริงนะหลักกรรมที่พระเจ้าบัญญัติก็ผิดหมด แสดงว่าศาสดาเราบัญญัติเรื่องกรรมผิด นะผลของกรรมเกิดจากก้อนดินนี้บันดาลนะอ่าใช่ไหม อ่าและก้อนดินนี้เกิดจากอะไร <coughs> เกิดจากเอามาปั้นเสร็จแล้วก็มีคนเข้าไปไล่มนนะมันตะมันตานะการไล่มน แบบของพราหมณ์ไตรเพศ แล้วก็อ้าวอย่างนี้เอากระโถนมาตั้งไล่มนไปนั่งไล่มนไล่มนกระโถนศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอ้าวโยมเอาไปบูชาที่บ้าน ใช่ไหมอ่าแต่อันนี้มันถูกปั้นเป็นกระโถนดูไม่ดีนะต้องปั้นเป็นรูปอะไรสวยๆหน่อยใช่ไหมก็เลยดูดีขึ้นนะแล้วเอาไปบูชากันอย่างนี้ หรือไม่ก็เอาน้ำมาตั้งเอาน้ำมาเสร็จแล้วก็ไล่มนไป ไล่มนไล่มนเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วโยมเอาไปกิน นะเอาไปอาบเอาไปดื่มอย่างนี้อ่า มันสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิใช่ไหม อ่าแสดงว่าน้ำบันดาลอะไรได้นะมันมีน้ำบันดาลใช่ไหมอ่า มันเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิข้อที่หนึ่งคืออะไรที่พระโสดาบันจะต้องละได้ กรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลนะ อ่าผู้เจ้าบัญญัติไว้อ้าวผู้เจ้าก็บัญญัติผิดสินะแล้วถามที่เขากำลังใช้ความเพียรนั่งทำอยู่เนี่ย เป็นบัญญัติของใครพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือเปล่าไม่ใช่ ผู้เจ้าไม่เคยบัญญัติ นะ นั้นจริงๆแล้วเขาต้อง <coughs> เอาชื่ออื่นมานะเขาต้องไปหาคนบัญญัติให้ได้ถ้าเขาหาคนบัญญัติไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องใช้คำว่านี้เป็นพิธีกรรมของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น แต่ลูกศิษย์ผู้เจ้าขอทำหน่อยเออจะได้ชัดเจนไปใช่ไหมอ่า ทายาทแห่งธรรมะของตถาคตขอเอ่อกระทำพิธีของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นอย่างนี้อ่านี่ก็วัดศรัทธาของญาติโยมนะคือเวลาประกาศต้องประกาศให้ชัดแต่ตอนนี้ไม่ประกาศไง แต่คุมคุมเครือเครือแล้วแถมใส่ชื่อว่าเป็น พิธีกรรมของผู้เจ้านะเอาให้เครดิตนะ ข้อวัดของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นโดยเอาโลโก้ผู้เจ้าไปไปใช้ นะทำให้คนที่ไม่ได้ศึกษาเนี่ยเกิดความสับสนว่าเอ๊ะอะไรคือถูกต้องนี่คือปัญหานะ นั้น หูดีตาดีกันหน่อยนะ พยายามเราถึงพยายามให้หลักฐานข้อมูลที่เก่าที่สุดนะที่ถูกต้องที่สุดนะ สืบทอดกันมา สองพัน กว่าปีหลักฐานที่เป็นพุทธวจนะ นะที่ถูกต้องที่สุดนั้นในโลกมีอยู่ที่ไหนนะ เราก็เคยไล่เลียงไปให้ทราบแล้วอืม นี่ก็เลยเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่าเออ นี่แค่ไปชมยังโดนผู้เจ้าว่าขนาดนี้ นั่นแสดงว่าเราเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยพระในครั้งพุทธกาลก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ บวชเข้ามาเนี่ยโอ้เห็นคนประพฤตินะเดินบนหนามนอนบนหนามเป็นชีเปลือยก็ไปชมเขาโอ้นี่คือพระอรหันต์นะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะอืม คนในยุคนี้เราก็ยัง อาจจะยังดีนิดนึงนะ <laughs> ยังพออาจจะพอแยกแยะได้นะ อ่าแต่ก่อนนี้เขาก็เห็นใครทำอะไรแปลกๆนี่ก็คือคงคือพระอรหันต์เลย อืม เป็นอย่างนี้